ไม่กดไม่จ้างอย่าไปรู้นะวันนี้ผมจะมายึดช่องกฤษดาแต่นี่ไม่ใช่ช่องกฤษดาผมก็ขอประทานอภัย เพราะนี่ไอ้ช่องกฤษดามันโง่ว่ะมันโง่มันโง่ เออ แต่ถ้าไม่เห็นคุณกฤษดาก็แปลว่าคุณกฤษดาไม่อยู่นะครับ ก็คุณกฤษดาไม่อยู่นะ ก็ผม
ผมอยู่ผมอยู่ กูบอกให้อยู่ไงกูบอกให้อยู่
เมื่อกี้ขอ เมื่อกี้ขอโทษนะครับเมื่อกี้ไอ้เหี้ยม้ามันขอโทษนะไอ้ม้ามันอยู่ลืมไป มันเพิ่งเป็นหมา
มา
นี่ก็จะมาเที่ยวสวนผักนะอุ๊ยเชี่ยจากใหญ่
มาเล่นสัมผัส
มาเล่นสวนผักว่าพ่อเลย
มาดูมาดูมาดูกันมาดู
โอ้สวยจะมาเลยคุยโอ้ ดูดูใบดูใบ นี่อันนี้ใบแก่ อันนี้ใบอ่อน เช็ดไปดู ดูเมื่อก่อนผมปลูกฟักทองไว้ตรงนี้จะมารีวิวบ้าน นี่ต้นกล้วยตานี
มะกรูดมะนาวมะยมมะหำ
อันนี้มาคุยครับมาคุยมาคุยไม่มีคุณกฤษดานะครับ อย่าโปนะครับอย่ามีคุณ คุณจิตไม่อยู่นะครับในห้อง
เอาที่ไปไอ้ที่ไป
คุณจิตไม่ คุณจิตไม่อยู่คุณจิตไม่อยู่นะครับนี่คือดอกไม้ที่ผมต้องเลยที่ผมหมดไปก็เพื่อให้ดอกไม้มันดูสวยงามนะครับมันตกไปแล้วอ่ะ คุณจิตไม่อยู่นะครับพูดแล้วนะครับคุณจิตไม่อยู่เด้อ วันนี้คุณจิตอยู่ผมจะรู้ให้ให้วิธี
ไอ้บุ๊ค จะได้ไม่กอง
อะไรงี้
ให้จะได้ไม่กองก็เดี๋ยวฮะชอบอีกกองให้ดู
ได้เลยคุณจิตมันต้องถาม
บ้านผมเอามึงอยากของ
เอาสัตว์พิเศษอีกกู เมื่อกี้เห็นไหม
ไอ้บุ๊ค
คุณกิตครับคุณกิตมีอะไรเยอะเลยครับคุณกิตครับ คุณกริชไอ้เหี้ยคุณกิตคุณกิต ไม่ได้ได้อย่าแย้งมากด้วยคุณกิต
ก็สามหนาวเลยหรอ
นี่กว่า
เชียงใหม่เลยเนาะ
น้ำบอนะ
ไอ้บุ๊คขี้หมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผมคิดมารีบๆไปกดไลค์มันนะครับ ฮัลโหลครับคุณมาเมื่อกี้คุณทำอะไรกับผมนะครับ
ไอ้ ไปมึงเอาไป
นี่คือรีวิวบ้านนะครับ
มึงเข้า
เขาอยู่เขา
เอ้ยมึงเข้าลงเข้าจังสุดแต่เลย
นี่ครับ
มึงก็มาลองดู
นี่นะครับบ้านคุณกฤษวิธีเข้าง่ายมาก แค่ไปเคาะประตูหน้าที่นั้นแล้วก็ปึกปึกปึก เคาะบ้านเลยคืนนี้ประตูหน้าหนึ่งครั้งมันก็จะเข้ามันก็จะออกแล้วเปิดเข้ามาเอาเชียว ผมมาเยี่ยได้ไหม นี่นะครับคุณกิตคุณกิตครับ
ไฮ
คุณกินนะครับนี่นะครับคุณกิน
ไอ้พูด
คุณกิน มันล็อกแล้วท่านผู้ชม
ไอ้เฮ้อ
คุณจะเอาไปไหมคุณกิน คุณกินไม่มีอะไรจะพูดครับคุณกิน
รองเท้า
คุณกินครับผมไม่มีอะไรจะพูดเลย คุณกิตครับคุณอยู่ไหมครับ คุณกิต คุณกิต เดี๋ยวคุณคุณคุณ คุณกิต คุณคิดไง มึงมึงเข้ามากูจะประจานมึง กิต นี่แหละครับวิธีเข้าบ้านคุณ ใช่
ฮะ
นี่ล่ะ
ไม่ ไม่
น้องไปเปิดห้างก่อน
เอออันนั้นไม่กล่องเปิ้ล
โอเคท่านผู้ชมดูไม้กลมมานะ อุ้ยโคตรสวยเลย
ก็
ยุงเข้ายุงเข้าน้องไปน้องไปเล่นห้างกัน
เดี๋ยวเปิดบอล โอ๊ย
ไอ้หยังอะ ขึ้นเป็นหยัง ฮะ คุณเป็นหยัง
น้องไปเล่นห้างลูก
คุณกินครับกินครับ
เอายิงไกลในกระบอกอ่ะ
ยัง
เอา
คุณคุณกินคุณ คุณ อยู่ตรงนี้ครับอยู่นะ
แตงหาแตง หา แตง
เนี่ย
แตงหา
คุณกิน เอาเฮียแม่ง
มานี่ ไก่
วิธีหลบคุณกินนะครับโอ้เชื่อ
กันไกล
หลบคุณกิน
มึงจะเรากูไปไหน ไม่ใช่ไก่กูมึงวะ จะไก่กูไอ้
กูไม่รู้ โอ้ยไอ้ต้นมึง ไอ้ต้นจะพากูมา จบท่านผู้ชม ไอ้กิจเป็นบ้า จบนะ